สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าของวันที่เจ็ดนะครับ เช้านี้ก็ยังเย็นอยู่นะครับ อากาศก็ยังเย็น เรามาอยู่ข้างกองไฟกัน เช้าเช้า อากาศก็ประมาณ สิบห้า องศานะครับ ช่วง นี้ก็จะเป็นต้นกล้วยนวลนะครับ ก็บรรยากาศเช้าๆก็จะประมาณนี้ครับ กองไฟทำให้อุ่นครับ เชื่อว่าแถวอีสานถ้าอากาศหนาวๆก็จะมีกองไฟนะครับให้ผิง หรือว่าจี่ข้าวนะครับ จี่ข้าวกัน กิน ก็ทำให้ร่างกายอบอุ่นนะครับ เช้านี้จะพา ไป ดูต้นบอน บอนสีว่าเป็นไงบ้างนะครับเช้าๆ ดูเช้าๆต้นไม้สดชื่นนะครับ นี่กล้วยด่างนะครับ ขึ้นหลายใบแล้ว นี่ด่างจริงนะครับ นี่ใบใหม่นะครับ ใบเก่าๆก็จะเป็นใบนี้ ใบเก่าที่มันติดมาด้วย นี่ใบใหม่ นี่ก็ใบใหม่นะครับ ใบนี้ นี่ก็ใบใหม่หมดเลย ดูดูต้นไม้ อันนี้มะม่วงอกล่องนะครับ ที่เราเห็น อกล่อง นี่ต้นบอน นี่จะเป็นนกกระทานะครับ อันนี้ช้างเผือก กำลังขึ้นนะครับ ขึ้น อันนี้ต้นไม้ด่าง หลายพันนะครับ อันนี้เกล็ด เกล็ดมรกตนะครับ เขียวๆ ต้นนั้นผมจำชื่อไม่ได้ อันนี้นกกระทา โอ้ สาวน้อยปะแป้ง ต้นนี้สาวน้อยปะแป้ง อันนี้ เช้าเช้าสีสวยนะครับ นี้ยุงลำแพนสีเขียวนะครับ อันนี้ ไม่แน่ใจว่ากรุงไกเซอร์หรือเปล่า อืม เป็นไงครับ สีเช้าๆ สีสดนะครับ ได้รับหมอกอยู่นะครับ หมอกลง เยอะเลยนะครับ ตอนนี้เยอะแล้ว อันนี้สียังไม่เต็มนะครับ กัดสียังไม่เต็ม อันนี้คล้ายๆ เอ๊ะ จำชื่อไม่ได้ ชื่อเยอะ สาวน้อยปะแป้งเพียบเลยนะครับ ต้นเล็กๆ นี่ก็ใช่ นี่ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ก็ยังกำลังกัดสีนะครับ สีกำลังเริ่มกัดใหม่ นี่เยอะเลย ตัวนี้ก็เป็นสาวน้อยปะแป้งนะครับ สีสวยสด นี่เต็มเลยนะครับ อันนี้นกกระทา ตัวนี้ อันนี้สียังไม่เต็มนะครับ กงไกเซอร์ นี่จงอางนะครับ ขึ้น นี่ใบใหม่นะครับ สองใบนี้ ใบเก่ามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เยอะเลยนะครับ หลายต้นแล้ว นี่จะเป็นเกล็ด เกล็ดมรกต ต้นเล็กๆก็ขึ้นเยอะนะครับ นะครับ เอาฟางมาลองนะครับ เพื่อ อันนี้เสน่ห์จันทร์ เสน่ห์จันทร์หอมนะครับ อันนี้เสน่ห์จันทร์แดงขึ้นแล้วนะครับ ติดแล้ว นี้เป็นนกกระทา อันนี้ถุงเงินถุงทองนะครับ เป็นถุงๆแบบนี้ หมื่นปี อันนี้ไม้นี้กำลังดังนะครับ มงคลหมื่นปี นี้ฮกหลง ฮกหลงขาวนะครับ สวยเลย นี่ต้นนี้สีสวยไหมครับ กัดสีสวยเลย อืม พัน เช้าๆก็จะประมาณนี้ครับ สดชื่น แถวรอบๆบ้าน อันนี้เป็นพันมันนะครับ